มาครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรือทุกคนนะครับ วันนี้ ก็เช้ามานะครับล้างรถนะครับ ล้างรถก่อนเลยรถเปื้อนมากหลังจากที่ฝนตกมา ยาวนานนะครับ หลายวันเลยทำอะไรไม่ได้ วันนี้ล้างน้องซะหน่อยนะครับ คาแคร์ส่วนตัวครับผม ล้างเองถูเองเช็ดเองครับผมใช้เอง <laughs> คาแคร์ วันอาทิตย์ร้านปิดแต่ร้านเราเปิดนะครับ ทำเอง เช็ดเองถูเองหมดเลย มั่นใจได้เลยว่าสะอาดแน่นอน มา ล้างล้อแม็กครับ ยัง มาล้างด้วยโฟมเสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยฉีดน้ำแรงดันครับ อัดฉีดกันเลยทีเดียว แรงๆเลย ล้างด้วยละอองน้ำครับผม <laughs> เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับสนใจอยากล้างรถก็ทักมาได้เลยนะ วันนี้ว่างครับ เสร็จแล้วนะครับเคลือบด้วย Super Wax กับ Super Black นะครับยางดำนี่คือ เช็ดยางดำนะครับส่วนสีเหลืองนะครับเราก็เคลือบสี ส่วนสีขาวนะครับก็เคลือบภายในรถเบาะอะไรพวกนี้นะฮะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะก็จะเช็ด เคลือบด้วยน้ำยา Super Wax นะครับ ฉีดเสร็จปุ๊บนะฮะ เช็ดด้วยผ้าแห้งก่อน จากนั้นเช็ด ผ้าที่แห้งสนิทนะครับอีกทีหนึ่ง เพียงเท่านี้นะฮะรถก็จะเงาขึ้นมาเลย แสงมากไป จบด้วย น้ำยาซูเปอร์แบ็กนะครับยางดำ เดี๋ยวจะขัดยางต่อนะครับ